สุดยอดผลงานของโกเล้ง อินทรีผงาดฟ้า บทที่แปด ผลจากรักแท้ ในความมืด พลันบังเกิดแสงสว่าง เป็นแสงจันทร์ เมื่อเต็งพงลืมตาขึ้นก็เห็นจันทร์เพ็ญลอยเด่น และเห็นดวงตาที่งามซึ้งกว่าแสงจันทร์ของแชแช ไม่ว่าอยู่บนสวรรค์หรือในปรโลก ล้วนไม่มีตาที่งามซึ้งเช่นนี้เป็นคู่ที่สองอีก แชแชยังอยู่ข้างกายเต็งพง ไม่ว่าเต็งพงเป็นหรือตาย ไม่ว่าอยู่บนสวรรค์หรืออยู่ในปรโลก แชแชก็ยังอยู่ข้างกาย ดวงตาของแชแชเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำ ดวงตาคู่นี้ จันเพ็ญดวงนี้ สภาพเช่นนี้ แทบเป็นเช่นเดียวกับตอนที่เต็งพงฟื้นคืนสติจากคมกระบี่ของชายชราแคระชุดทอง แต่ครั้งก่อนเต็งพงไม่ตาย แล้วครั้งนี้ล่ะ เต็งพงก็ยังไม่ตาย ไม่เพียงไม่ตาย แชแชก็ยังไม่ตาย ชายชราชุดดำที่น่าสะพรึงกลัวนั้นไฉนยินยอมปล่อยปละละเว้นพวกตน เพราะสืบเนื่องจากรักแท้ของทั้งสองงั้นหรือ เต็งพงกล่าวขึ้น นี่ข้าพเจ้ายังไม่ตายจริงๆใช่ไหม แชแชกล่าวขึ้น
ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ท่านจะตายได้ยังไง ถ้าท่านตายแล้วข้าพเจ้าไหนเลยมีชีวิตอยู่ได้ล่ะ
ดวงตาของนางเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำ เป็นน้ำตาแห่งความปิติยินดี นางกล่าวว่า
ขอเพียงเราอยู่ด้วยกัน พวกเราก็จะไม่ตาย พวกเราจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดไป
แต่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจเลย ตัวประหลาดเฒ่าชุดดำนั่นไฉนยินยอมปล่อยปละละเว้นพวกเราล่ะ แชแชหัวร่อ ใบหน้ายิ้มของนางสะท้อนประกายน้ำตา ประกายน้ำตาสะท้อนเห็นถึงรอยยิ้มของนาง นางกล่าวขึ้นว่า
เนื่องเพราะว่า ตัวประหลาดเฒ่าชุดดำนั้น ไม่ใช่เฒ่าประหลาดที่แท้จริง
แล้วถ้าอย่างนั้นมันเป็นใครล่ะ
เป็นท่านปู่ของข้าพเจ้าเอง
เต็งพงก็ยิ่งไม่เข้าใจ แชแชไม่รอให้เต็งพงเอ่ยปากถาม กล่าวต่อไป
ท่านปู่น่ะรู้แน่ๆว่าจะช้าจะเร็วท่านก็ต้องไป ท่านปู่ล่วงรู้ความเคลื่อนไหวของเราทั้งหมดเป็นอย่างดี ดังนั้นท่านปู่ก็เลยพนันกับท่านย่าของข้าพเจ้า
แล้วพวกท่านพนันอะไรกันนะ
พนันว่าถ้าท่านดีต่อข้าพเจ้าจริงๆ ถ้าท่านยินยอมตายเพื่อข้าพเจ้า ท่านผู้เฒ่าจะอนุญาตให้พวกเราออกจากหุบเขาปีศาจจิ้งจอก
นางไม่ได้เล่าต่อ และไม่จำเป็นต้องเล่าต่อ เรื่องนี้เป็นเพียงการทดสอบประการหนึ่ง ทดสอบว่าเต็งพงมีรักแท้ต่อแชแชจริงหรือไม่ หากอยู่ในห้วงคับขันอันตราย เต็งพงสลัดทอดทิ้งนางไป ตอนนี้เต็งพงคงกลายเป็นคนตายไปแล้ว แชแชกุมมือเต็งพง มือของเต็งพงมีเหงื่อเย็นไหลซึม แชแชกล่าวเสียงนุ่มนวล
ตอนนี้ท่านปู่และท่านย่าของข้าพเจ้าเพิ่งทราบว่าท่านไม่ได้หลอกลวงข้าพเจ้า ไม่ว่าท่านไปที่ไหนจะไม่ทิ้งข้าพเจ้า ท่านผู้เฒ่าจึงยินยอมให้ข้าพเจ้าติดตามท่านออกมา
เต็งพงพลันยกมือขยี้ตากล่าวขึ้นว่า ที่นี่คือที่ไหนกันนะ
ก็เป็นโลกมนุษย์
นี่พวกเรากลับมายังโลกมนุษย์แล้วจริงๆเหรอ
จริง เป็นความจริง
นี่เป็นครั้งแรกที่เต็งพงพบว่าโลกมนุษย์งดงามปานนี้ น่ารักปานนี้ เต็งพงความจริงเบื่อหน่ายต่อโลกมนุษย์ไม่ต้องการมีชีวิตต่อไปแต่ตอนนี้เต็งพงเพิ่งทราบว่าชีวิตกลับบรรเจิดเพลิดเพลินปานนี้ คนผู้หนึ่งสามารถมีชีวิตอยู่นับเป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การปลาบปลื้มยินดี แสงจันทร์อ่อนจางลง ขอบฟ้าอันมืดมิดเริ่มขาวโพลงรำไร ที่ไกลตาบังเกิดเสียงผู้คนขึ้น เป็นเสียงร้องไห้ของทารกเสียงดุด่าของมารดาเสียงตักน้ำขึ้นจากบ่อ เสียงตะหลิวกระทบกระทะเสียงภรรยาปลุกสามีจากเตียงไปทำนา เสียงสามีควานหารองเท้าใต้เตียง เสียงหยอกล้อของคู่สามีภรรยาแรกวิวา เสียงทุ่มเถียงของสามีภรรยาสูงอายุ ยังมีเสียงไก่ขันเสียงสุนัขเห่า เสียงสำเนียงทั้งหมดเต็มไปด้วยความกระปรี้กระเปร่าของชีวิต เต็มไปด้วยความรักของมนุษยชาติ สรรพเสียงเหล่านี้มีบ้างเต็งพงได้ยินมีบ้างไม่ได้ยิน แม้ไม่ได้ยินกับหูแต่ก็รู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณ เนื่องเพราะสรรพเสียงเหล่านี้ความจริงเป็นเสียงที่เต็งพงคุ้นเคยเป็นอย่างดี ที่หมู่บ้านบ้านเกิดของเต็งพงเป็นหมู่บ้านเล็กๆอันสมถะ ขณะที่เต็งพงยังต้องให้มารดาสวมเสื้อผ้าให้กับตนก็ได้ยินซุ้มเสียงเหล่านี้ เต็งพงกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการไปเยี่ยมท่านแม่ของข้าพเจ้าสักครั้งก่อน คำพูดกล่าวขึ้นก็นึกถึงเรื่องที่ไม่สมควรนึกประการหนึ่ง นางเป็นปีศาจจิ้งจอก จะสามารถนำภรรยาที่เป็นปีศาจจิ้งจอกไปเยี่ยมพบมารดาที่สูงอายุคร่ำครึได้อย่างไร แต่เต็งพงไหนเลยไม่นำนางไปได้เล่า แชแชก้มศีรษะลงนางมีความคิดอ่านปราดเปรียวเหนือธรรมดา ดูออกว่าเต็งพงคิดอะไรดังนั้นจึงกล่าวเสียงแผ่วเบา
ท่านจะสามารถนำข้าพเจ้าไปได้หรือไม่ล่ะ
ข้าพเจ้าต้องนำท่านไปสิ หวนนึกถึงรักแท้ที่นางมีต่อตน หวนนึกถึงการเสียสละที่นางให้กับตนเต็งพงก็อดที่จะโอบกอดนางไม่ได้ ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าไม่ว่าข้าพเจ้าไปไหน จะต้องพาท่านไปด้วยไง แชแชเงยหน้าดวงตาเปี่ยมประกายความรักและตื้นตัน
ข้าพเจ้าย่อมต้องไปกราบมารดาของท่าน แต่ข้าพเจ้าจะไม่ต้องการพบใครอีก ยกเว้นแม่ของท่าน ไม่ว่าท่านไปพบใคร ข้าพเจ้าจะไม่เสนอหน้า
เพราะอะไรกันล่ะ
ท่านก็น่าจะรู้ว่าเพราะอะไร
แต่คนอื่นก็ดูไม่ออกว่าท่านน่ะเป็นนะ
ข้าพเจ้ารู้ว่าผู้อื่นดูไม่ออก ดูไม่ออกว่าข้าพเจ้าเป็นปีศาจจิ้งจอกที่แปลงร่างเป็นคน แต่ไม่ว่ายังไงข้าพเจ้าก็เป็นปีศาจจิ้งจอก หากไม่พบหน้าสามัญชนได้ ก็ยังจะดีกว่า
นางคล้ายมีความคับแค้นส่วนตัว นางมาอย่างโลกที่แปลกหน้าไม่คุ้นเคยอย่างกระทันหันย่อมมีความคับแค้นเป็นส่วนตัว เต็งพงกุมมือนางกล่าวเสียงนุ่มนวล ขอเพียงเป็นเรื่องที่ท่านไม่อยากทำ ข้าพเจ้าก็จะไม่บังคับท่านแล้วนะ แชแชยิ้มขึ้นบ้าง
อืมแต่บางครั้งข้าพเจ้าต้องบังคับท่าน ไม่หนำซ้ำท่านก็ต้องเชื่อฟังคำพูดข้าพเจ้านะ
นางไม่รอให้เต็งพงเอ่ยปากกล่าวต่อไป
หลังจากท่านไปกราบมารดาท่าน แล้วจะทำยังไงต่อไป
เต็งพงไม่ตอบ ตอนนี้เต็งพงเลือดลมระอุพลุ่งพล่านเต็มไปด้วยความฮึกหาญเปี่ยมล้น เต็งพงมีหลายเรื่องที่ต้องทำแชแชกล่าวขึ้นว่า
ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านคิดอะไรอยู่ ท่านไม่เพียงคิดเป็นเอกเหนือแผ่นดิน ยังคิดชำระล้างความอัปยศของท่าน
เต็งพงยอมรับมลทินที่ถูกปรักปรำต้องชำระล้าง ความอัปยศที่ตนได้รับต้องทวงถามกลับคืน เต็งพงไม่เคยลืมเรื่องเหล่านี้มาก่อนเลย แชแชกล่าวว่า
ก่อนพวกเราจะออกมา ท่านปู่พร่ำกำชับข้าพเจ้า หากท่านคิดสร้างชื่อเสียงคิดล้างอัปยศ ต้องจำเรื่องหลายเรื่องเอาไว้
เรื่องอะไรบอกมาเลย
ถ้าไม่ถึงคราวจำเป็น ท่านอย่าได้ลงมือเด็ดขาด ฝ่ายตรงข้ามหากไม่คู่ควรกับการให้ท่านลงมือ ท่านก็อย่าได้ลงมือ และครั้งแรกที่ท่านลงมือต้องเลือกเป้าหมายที่เหมาะสม ขอเพียงท่านโค่นมันพ่ายแพ้ ก็จะมีชื่อเสียงทั่วยุทธภพ เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านก็ไม่ต้องเพาะความแค้นกับคนอื่นมากไป เนื่องเพราะท่านปู่บอกว่า ไม่ว่าท่านมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมปานใด มีชื่อเสียงเกียรติภูมิแค่ไหน แต่หากท่านสร้างศัตรูมากไป สักวันหนึ่งท่านต้องถูกคุกคามเข้าสู่จุดอับแน่นอน
เต็งพงกล่าว ข้าพเจ้าเข้าใจเจตนาของท่านผู้เฒ่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำพูดของท่านผู้เฒ่า
ดังนั้นท่านไม่อาจลงมืออย่างโหดเหี้ยมเกินไป ยิ่งไม่อาจไล่ล่าฆ่าจนสิ้นซาก หากท่านต้องการให้ผู้อื่นเคารพท่านอย่างจริงใจ ต้องละเว้นทางสายหนึ่งให้กับคนอื่น
ข้าพเจ้าเข้าใจดี
แล้วก็ยังมีเรื่องที่สำคัญกว่า
เรื่องอะไรล่ะ แชแชเพ่งตามายังหว่างเอวของเต็งพง เอวของเต็งพงยังสะพายดาบโค้งของแชแช แชแชกล่าวขึ้น
นี่เป็นสิ่งของที่ท่านย่ามอบให้แก่ท่าน ดังนั้นท่านปู่ก็ยังให้ท่านพกนำออกมาได้ แต่หากไม่ถึงคราวจำเป็น ท่านไม่อาจใช้ดาบเล่มนี้เด็ดขาด หากแม้นท่านใช้ดาบเล่มนี้ จะต้องปลิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามใต้คมดาบแน่นอน ขอเพียงดาบหลุดจากฝัก ดาบนี้จะไม่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามมีชีวิตรอด
แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่คนที่ข้าพเจ้าต้องการฆ่า ถ้าแม้ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่บุคคลที่คุกคามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ใช้ดาบเล่มนี้ไม่ได้งั้นเหรอ
ใช้ไม่ได้เด็ดขาดเลย แต่ท่านวางใจเถอะนะ ด้วยพลังฝีมือของท่านตอนนี้ ไม่ว่าใช้ดาบชนิดใดก็สามารถพิชิตไปทั่วแผ่นดินโดยไร้ผู้ต้าน
ยามนั้นอาทิตย์อุทัยลอยเด่น แสงอาทิตย์สาดส่องทั่วปฐพี วันใหม่วันหนึ่งกำลังเริ่มต้น พร้อมกันนั้นแผนชำระล้างความอัปยศของเต็งพงก็เริ่มขึ้น เดือนสิบอรุณราง เลียวเยียกสงผู้เป็นประมุขหมู่ตึกสนจีรังผลักหน้าต่างเปิดออก นอกหน้าต่างปรากฏแสงอาทิตย์เรืองรอง อากาศสดชื่นแจ่มใส วันนี้นับเป็นวันที่มีอากาศดีวันหนึ่ง มันเกิดปีจอปีนี้อายุสี่สิบเจ็ดใบหน้ายังไร้รอยเหี่ยวย่น มันรักษาความเป็นลูกผู้ชายชาตรีเอาไว้ ไม่เพียงกระตือรือร้นสนใจสตรี สตรีก็บังเกิดความสนใจมัน มันร่ำรวยแข็งแรงสง่างาม นับแต่มันพิชิตมือกระบี่ที่กำลังไต่เต้าขึ้นมาชื่อว่าเต็งพง มันก็ยิ่งมีชื่อเสียงเกียรติภูมิในยุทธภพมักมีคนยกย่องมันเป็น จอมยุทธ ไม่ว่าผู้ที่รู้จักมันหรือไม่ล้วนให้ความเคารพยำเกรงต่อมัน มันย่างกรายถึงที่ใดล้วนได้รับการต้อนรับจากผู้คนตลอดกาล มันเชื่อว่าถ้าสำนักบูตึงสามารถอนุญาตให้ศิษย์ฆราวาสเป็นเจ้าสำนักได้มันต้องได้ครองตำแหน่งแน่นอน สำนักบูตึงตั้งอยู่ในอารามเชงกวนบนภูเขาบูตึงเป็นสถานบำเพ็ญพรต นักพรตในอารามนี้ล้วนรู้จักวรยุทธ์สามารถรับฆราวาสเป็นศิษย์ถ่ายทอดฝีมือ แต่เจ้าสำนักทุกรุ่นต้องเป็นนักพรต นี่ความจริงเป็นการเพ้อฝัน แต่ตอนนี้อาจเป็นความจริง หมู่ตึกสนจีรังมีอาณาบริเวณกว้างขวางทิวทัศน์งดงามเป็นตัวตึกที่เลื่องชื่อของยุทธภพ ภรรยาของมันก็เป็นหญิงงามเลื่องชื่อของยุทธภพมิหนำซ้ำมีสมรรถภาพในการทำงานเป็นเยี่ยม มันสองสามีภรรยามีความรักผูกพันแน่นแฟ้นหากแม้นมันมีปัญหาใดภรรยาของมันจะช่วยสะสางให้แก่มัน ขอเพียงเป็นสิ่งที่บุรุษควรจะมี มันล้วนมีหมดสิ้นกระทั่งมันเองก็รู้สึกพอใจ แต่ระหว่างนี้มีเรื่องหนึ่งที่มันไม่สบอารมณ์ ห้องส่วนตัวของมันปลูกสร้างอยู่บนทำเลสูงสุดของหมู่ตึกสนจีรัง ขอเพียงมันเปิดหน้าต่าง จะเห็นเนินเขาเขียวขจีที่ด้านตรงข้ามถนัดตา ช่วงเวลานั้นมันก็จะบังเกิดความรู้สึกว่าในแผ่นฟ้าแผ่นดินมีแต่มันเป็นเอก คิดไม่ถึงว่าระหว่างนี้บนเนินดินกลับปรากฏสิ่งปลูกสร้างขึ้น ทุกวันตั้งแต่เช้าบนเนินดินตรงข้าม จะบังเกิดเสียงอึกทึกโครมครามไม่เพียงทำลายความสงบของมันรบกวนจนมันไม่สบายใจตลอดวันมีหนำซ้ำยังคุกคามถึงความทรนงของมัน เนื่องเพราะโครงสร้างของอาคารบนฝั่งตรงข้ามใหญ่โตระโหฐานกว่าหมู่ตึกสนจีรังของมัน ช่างปูนช่างไม้ที่มีชื่อเสียงสถาปนิกศิลปินแกะสลักลวดลายวิจิตรงดงามในแผ่นดินล้วนถูกว่าจ้างมายังที่นี่ จำนวนคนที่ใช้ปลูกสร้างของตึกหลังนี้มีมากกว่าตอนที่มันก่อสร้างหมู่ตึกสนจีรังยี่สิบเท่า คนมากงานเสร็จเร็วการก่อสร้างย่อมสำเร็จรุ่ล่วงเร็วขึ้น ทุกเช้าลิ้วเยียกสงพอผลักหน้าต่างออกดูจะพบว่าเนินดินฝั่งตรงข้ามถ้าไม่ใช่เพิ่มเก๋งพักร้อนหลังหนึ่งก็เพิ่มห้องห้องหนึ่งถ้าไม่ใช่เพิ่มสระน้ำก็จะเพิ่มสวนดอกไม้ หากไม่ใช่มันเห็นกับตามันแทบเข้าใจว่าเป็นการเนรมิตของเทพพยดา หัวหน้าสถาปนิกที่คุมงานก่อสร้างเป็นนายช่างแซ่ลุย เป็นเถ้าแก่คนที่สองของร้านนักออกแบบลุยแห่งเมืองหลวง ในกิจการก่อสร้างร้านค้าที่มีประวัติยาวนานที่สุดได้รับความเชื่อถือยาวนานที่สุด คือตระกูลลุยแห่งนครหลวง กระทั่งวังในพระราชวังยังเป็นตระกูลลุยออกแบบก่อสร้าง จากปากคำผู้จัดการแซ่ลุยผู้ที่ทุ่มทุนก่อสร้างตึกหลังนี้เป็นคุณชายแซ่เต็งท่านหนึ่ง คุณชายเต็งกำหนดเลี้ยงต้อนรับแขกเหรื่อในอาคารใหม่นี้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ดังนั้นอาคารหลังนี้ต้องก่อสร้างให้แล้วเสร็จก่อนกลางเดือนสิบสองให้ได้ ขอเพียงสามารถก่อสร้างจนเสร็จตามกำหนด คุณชายเต็งท่านนั้นยินยอมจ่ายค่าตอบแทนทั้งมวลไม่ว่าต้องจ่ายเงินทองมากเท่าใดก็จะจ่ายให้ คุณชายเต็งเปิดบัญชีที่ร้านแลกเงินใหญ่ที่สุดของนครหลวงสี่แห่ง ขอเพียงผู้จัดการลุยไปเบิก ก็จะได้รับเงินสดทันที ผู้จัดการแซ่ลุยเป็นคนผ่านโลกมาอย่างช่ำชองแต่มันก็ยังบอกว่า เอ้ยความร่ำรวยของคุณชายเต็งท่านนี้เอ้ยกระทั่งเราก็ไม่เคยเห็น คุณชายเต็งผู้นี้ที่แท้เป็นคนอย่างไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ไฉนภูมิฐานป่านนี้มือเติบป่านนี้ เลียวเยียกสงอดบังเกิดความระแวงสงสัยไม่ได้ มันตกลงใจสืบสาวประวัติความเป็นมาของคุณชายเต็งคนนี้ให้ได้ เรื่องที่มันตกลงใจมันต้องทำแน่นอน มันมอบเรื่องนี้ให้ภรรยาของมันไปดำเนินการ ภรรยาของมันไม่เคยสร้างความผิดหวังแก่มันมาก่อน ลิ้วฮูหยินนั้นมีชื่อว่าคอเช้ง หน้าพิศวาส ไม่ใช่คอเชี่ยที่แปลว่าหน้าหัวร่อ ซึ่งเป็นนามปลอมที่ใช้หลอกลวงเต็งพง ลิ้วฮูหยินเกิดปีจออายุอ่อนกว่าลิ้วเยียกสองสิบสองปีเต็ม ปีนี้อายุสามสิบห้าแล้ว แต่ต่อให้เป็นบุคคลที่มีสายตาแหลมคมที่สุด ก็คำนวณอายุแท้จริงของนางไม่ออก เอวนางยังบางเล็กเรียวผิวพรรณยังเรียบลื่นละมุน ใบหน้ายังเต่งตึง หางตาไม่มีรอยย่นสักเส้นเดียว นางยังน่าลุ่มหลงกว่ามีเสน่ห์ร้อนแรงกว่าตอนแรกแต่งงานกับเลี้ยวเยียกซงซะอีก แม้แต่ผู้ที่ริษยานางที่สุดก็จำเป็นต้องยอมรับว่านางเป็นโฉมงามที่ทรงเสน่ห์นางหนึ่ง มีแต่บุรุษที่เคยหลับนอนกับนางจึงเข้าใจคำว่าทรงเสน่ห์นั่นหมายความว่าอย่างไร จวบจนบัดนี้เลี้ยวเยียกซงยังหวนนึกถึงคืนแรกวิวาของมันหวนนึกถึงความสุขสุดยอดที่นางให้แก่มัน นับว่าไม่มีสตรีใดเทียบได้ แต่วันเวลานั้นโหดเหี้ยมไร้ไมตรีเลี้ยวเยียกสงเริ่มชราแล้ว เริ่มรู้สึกว่าสมรรถภาพของมันเสื่อมถอยลง มันถึงกับบังเกิดความกลัว เฉกเช่นกับสามีที่ล่วงเลยเข้าวัยกลางคนส่วนใหญ่ ล้วนกลายเป็นกลัวภรรยา เนื่องเพราะมันล้วนไม่อาจสนองความต้องการของเหล่าภรรยา ตอนนี้พวกมันแยกห้องนอนกันนานแล้วแต่มันสองสามีภรรยายังถนอมน้ำใจไว้ เป็นน้ำใจที่ลึกซึ้งและประหลาดพิสดารอย่างยิ่ง ลิ้วฮูหยินมักออกบ้านเพียงลำพัง และมันก็ไม่เคยถามไถ่ร่องรอยของนางมาก่อน เนื่องเพราะมันทราบว่าภรรยาของมันทรงเสน่ห์ และเชื่อว่าภรรยาของมันจะไม่ทรยศต่อมัน ขอเพียงนางไม่ทรยศต่อมัน มันไหนเลยจะไม่ปล่อยให้นางหาความสุขตามธรรมชาติเป็นครั้งคราวได้ มันมักบอกว่าตนเองเป็นคนปลงตกปล่อยวางได้ บางทีเพราะเหตุนี้พวกมันจึงรักษาน้ำใจกันได้จวบจนวันนี้ และมีแต่บุรุษที่ปลงตกได้ปล่อยวางได้เช่นมัน จึงสามารถตกแต่งภรรยาทรงเสน่ห์ได้ บุรุษคนหนึ่งหากคิดแต่งงานกับภรรยาทรงเสน่ห์ บางทีก็นับเป็นรสชาติที่ไม่อาจทนทานรับได้เท่าใดนัก เที่ยงตรงแสงแดดสาดส่องเข้าหน้าต่าง ลิ้วฮูหยินนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สาลี่ใต้หน้าต่างใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งซับเหงื่อ ตอนนี้แม้เป็นปลายเดือนสิบแต่อากาศยังร้อนอบอ้าวมาก ลิ้วฮูหยินไม่เพียงกลัวหนาวยังกลัวร้อนเนื่องเพราะนางไม่เคยได้รับความลำบากมาก่อน สตรีบางนางคล้ายไม่เคยรับความลำบากตั้งแต่เกิดเนื่องเพราะพวกนางงดงามชาญฉลาดกว่าสตรีคนอื่น นางปลดกระดุมเสื้อเผยให้เห็นอกอูมที่ขาวละลานส่งเสียงหอบหายใจเบาๆ ลิ้วเยียกสงพยายามข่มกลั้นตัวเองไม่ชำเลืองมองนาง ยามอยู่เบื้องหน้าแม่นางอายุเยาว์มันยังแสดงความเป็นลูกผู้ชายชาตรียังสามารถทำให้พวกนางกรีดร้องครวญคราง แต่พอเผชิญกับภรรยาของมัน มันกลับกลายเป็นปลาชัยย่อยยับอับปรา ดังนั้นมันได้แต่ข่มกลั้นตัวเอง จะได้ไม่ประสบความพ่ายแพ้อีกครั้ง ลิ้วฮูหยินหัวร่อ
<laughs> หรือว่ายาสูตรโฮเปียงที่ข้าพเจ้าซื้อมาให้ท่านไม่มีประสิทธิภาพนะ
โฮเปียงเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเสือตัวผู้เชื่อว่าเป็นยาบำรุงกำลังชนิดหนึ่ง ลิ้วเยียกสงแซงไม่ได้ยิน ยาสูตรโฮเปียงนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีประสิทธิภาพเพียงแต่ไม่มีประสิทธิภาพต่อนางเท่านั้น ลิ้วเยียกสงเปลี่ยนเรื่อง ท่านสืบทราบประวัติความเป็นมาของคุณชายเต็งคนนั้นแล้วหรือไม่ล่ะ
สืบได้ละ
แล้วมันเป็นใครกัน ฮูหยินกล่าวขึ้น
มันเป็นคนที่พวกเรารู้จักคุ้นเคยดี แต่ท่านไม่มีวันเดาออกแน่ๆว่ามันเป็นใคร
ดวงตานางเป็นประกายคล้ายนึกถึงเรื่องที่บันดาลให้นางกระตือรือร้น ลิ้วเยียกสงถามขึ้น แล้วมันเป็นใครกัน
มันชื่อว่าเต็งพง
เต็งพงงั้นเหรอ เป็นเต็งพงคนนั้นน่ะนะ
เป็นมันนั่นแหละ
ลิ้วเยียกสงหน้าแปรเปลี่ยนไป มันต้องจำเต็งพงคนนี้ได้อยู่แล้วทั้งยังจดจำท่าดาวตกเหนือฟ้าท่านั้นได้ มันทราบดีว่าภรรยาของมันใช้วิธีใดหลอกลวงเอาท่าดาวตกเหนือฟ้าท่านั้นมา ลิ้วฮูหยินกระตือรือร้นป่านนี้ย่อมมีสาเหตุแน่นอน แม้ว่าลิ้วเยียกซงเห็นว่าการปฏิบัติการของนางครั้งนั้นคู่ควรยิ่งแต่ตอนนี้อดหึงหวงเล็กน้อยไม่ได้ กล่าวขึ้น คิดไม่ถึงเลยเต็งพงยังไม่ตาย แล้วท่านดีใจนักเหรอ หลิวหูหยินหน้าเคร่งเครียดลงแค่นเสียงหัวเราะ
ข้าพเจ้าจะดีใจทำไม คนที่เต่งผงเครียดแค้นที่สุดไม่ใช่ท่านน่ะแต่เป็นข้าพเจ้าเนี่ย
หลิวเยียกสงถอนใจ เอ้ยในเมื่อเต็งพงไม่ตายจะช้าจะเร็วก็ต้องเสาะหาพวกเรา แต่เราคิดไม่ถึงว่าเด็กยากไร้อย่างมันจะเปลี่ยนเป็นร่ำรวยปานนี้
ฮึมไม่ตายในคราเคราะห์ก็ต้องมีวาสนาตามหลัง ครั้งก่อนมันสามารถหนีเอาชีวิตรอดโดยที่พวกเราหามันไม่เจอ นับว่าเด็กน้อยนี่ มีบุญอยู่ไม่น้อยเลยนะเนี่ย ผู้ที่มีวาสนาต่อให้เดินอยู่บนถนนก็ยังเก็บได้เงินทอง
นี่เป็นคำพูดประชดยามขุ่นเคือง นี่เป็นคำพูดประชดยามขุ่นเคือง ตอนที่สตรีนางหนึ่งบังเกิดความขุ่นเคือง ทางที่ดีอย่าได้ตอบโต้นาง บุรุษที่ชาญฉลาดล้วนรู้จักวิธีนี้ ลิวเยียกสงก็เป็นบุรุษที่ชาญฉลาดดังนั้นมันปิดปากลง สุดท้ายคนที่เอ่ยปากก่อนย่อมเป็นสตรีสตรีมักขาดความหนักแน่นกว่า ในที่สุดลิวหูหยินก็อดกล่าวขึ้นไม่ได้
ในเมื่อมันคิดเอาคืนพวกเรา ทำไมไม่มาอย่างเปิดเผย ทำไมต้องปลูกสร้างตึกใหญ่ฝั่งตรงข้ามด้วย ที่แท้มันมีความคิดยังไงกันนะ
ลิวเยียกสงกล่าวขึ้น หัวใจคนกั้นด้วยหนังท้อง คนผู้หนึ่งมีความคิดใดคนอื่นไม่มีวันเดาออกหรอกนะ
ถ้าแม้นคนคนนั้นเสียชีวิตแล้วล่ะ
ถ้าคนเราเสียชีวิตไปแล้ว ก็ไม่มีความคิดอะไรอีกแล้ว ลิวหูหยินทอดถอนใจ
น่าเสียดายที่เต่งพงไม่ตาย มันไม่สามารถมีชีวิตถึงตอนนี้ หากต้องการให้มันตายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
แม้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไปหรอก
ฮะ
นับตั้งแต่ที่เราทำลายเต็งพงจนถึงตอนนี้เพียงเป็นเวลาแค่สี่ปีเท่านั้น คนคนหนึ่งหากโชคดีเป็นพิเศษภายในสี่ปีก็อาจได้ลาภลอย แต่วิชาฝีมือน่ะต่างออกไปวิชาฝีมือต้องคร่ำเคร่งฝึกทีละน้อยไม่ใช่ลาภลอยที่ตกลงมาจากฟ้าซะหน่อย ลิวหูหยินกล่าวขึ้น
มันไม่กล้ามาหาพวกเรา เนื่องเพราะเต่งพงแม้ร่ำรวย แต่พลังฝีมือของมันคงไม่ต่างจากเมื่อก่อนเท่าไหร่นักหรอก
ใช่ต่อให้มันได้พบอาจารย์ดีต่อให้ฝึกอีกสิบปีก็ไม่ใช่คู่มือไม่ใช่คู่ต่อสู้ของซ่งน้อย ลิวหูหยินทวนคำ
ซ่งน้อยงั้นเหรอ หรือว่าท่านหมายถึงซ่งตง
ลิวเยียกทรงยิ้ม นอกจากกระบี่เดียวปลิดชีวิตซ่งตงแล้วยังมีใครอีกล่ะ ลิวหูหยินยกชามลูกบัวที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆจิบช้าๆจิบหลายๆคำกล่าวช้าๆขึ้น
ข้าพเจ้ารู้จักคนคนนี้นะ
เรารู้ว่าท่านรู้จัก
ท่านก็คล้ายรู้จักด้วยเนี่ย
ลิวเยียกสงกล่าวเสียงเนิบนาบ เรารู้จักไม่มีประโยชน์ท่านรู้จักมันจึงมีประโยชน์
ฮะ
เนื่องเพราะมันเพียงเชื่อฟังท่าน ท่านบอกให้มันไปตะวันออกรับรองมันไม่กล้าไปลงตะวันตก ลิวหูหยินถามขึ้น
ความหมายของท่านก็คือให้ข้าพเจ้าส่งซ่งตงไปฆ่าคน มันก็ต้องไปใช่ไหม
ใช่ ท่านเรียกมันไปฆ่าคนคนหนึ่ง มันรับรองไม่กล้าฆ่าคนสองคน ท่านใช้มันไปฆ่าคนแซ่ตั้ง มันรับรองไม่กล้าฆ่าคนแซ่เตีย ลิ้วหูหยินกล่าวเสริมขึ้น
หากเราใช้มันไปฆ่าเต่งพง เต่งพงก็จะไม่มีความคิดใดอีก
ไม่ผิดแม้แต่น้อย ลิ้วหูหยินพลันทอดถอนใจ
น่าเสียดายที่สองปีนี้ซ่งตงมีชื่อเสียงมากเกินไป เปลี่ยนเป็นทั้งลำพองทั้งผยอง ไหนเลยฟังคำพูดของสตรีชราเช่นเราอีกล่ะ
ลิวเยียกสงยิ้ม สองปีมานี้เราก็มีชื่อเสียงไม่น้อย กระทั่งเรายังเชื่อฟังคำพูดของสตรีชรา ส่งตรงจะไม่เชื่อได้ไงล่ะ ลิวหูหยินวางชามลูกบัวลง ใช้นิ้วเรียวยาวดุดลำเทียนสองนิ้ว คีบเอาผลท้อเคลือบน้ำผึ้งลูกหนึ่งหย่อนลงในปากน้อยๆ ปากน้อยๆที่แดงกว่าผลท้อ หวานกว่าน้ำผึ้งของนาง ใช้ฟันขาวสะอาดขบเบาๆ เสียงกรอบเมื่อผลท้อแตกเป็นสองเสียง จากนั้นนางใช้หางตาชะไม้มองลิ้วเยียกสงถามเบาๆ
ท่านเชื่อคำพูดเราจริงๆเหรอ
ดวงตาของนางเป็นประกายอีกครั้ง ประกายตาร้อนแรงดังเปลวไฟ ฟันของนางขาวสะอาด ริมฝีปากแดงสด ตลอดทั้งร่างคล้ายผลท้อสุกงอมลูกหนึ่ง รอให้คนเด็ดไปขบเคี้ยว ลิ้วเยียกสงทอดถอนใจ ได้แต่ตอบสนองนาง ตอนนี้ลิ้วเยียกสงนอนอยู่บนเตียงที่จัดสร้างเป็นพิเศษ เหงื่อโชกไปทั้งร่าง กระทั่งเคลื่อนไหวก็ไม่อาจเคลื่อนไหวได้ มันเริ่มบำรุงกำลังกายตั้งแต่เดือนสิบ รับประทานยาสูตรโฮเปียงติดต่อกันสองเส้น และยาวิเศษซึ่งปรุงตามตำรับลับของชาวเหนืออีกหลายชุด จุดประสงค์เพื่อตระเตรียมจัดการกับสาวน้อยพรหมจรรย์ ซึ่งเพื่อนสนิทของมันซื้อมาจากนักค้าทาสด้วยเงินหลายพันตำลึงนางหนึ่ง มันเตรียมจัดการสาวน้อยนางนั้นเต็มที่ ให้นางทราบว่ามันยังไม่ชราภาพ แต่พลังที่มันสะสมไว้ล้วนทุ่มเทให้กับลิ้วหูหยินไปแล้ว ลิ้วหูหยินตอนนี้ยิ่งดูไปยิ่งผุดผาดสคราน คล้ายดอกไม้สดที่ผ่านการพร่างพรมจากฝนสายหนึ่ง นางกำลังยิ้มแย้มให้ลิ้วเยียกสงอย่างหยาดเยิ้ม นางคงคำนวณได้แต่แรกว่า สองวันนี้ลิ้วเยียกสงบำรุงจนใกล้จะใช้การได้แล้ว จึงชิงตักตวงไปก่อน นางยิ้มอย่างพอใจ ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ลิ้วเยียกสงได้แต่ยิ้มตาม เป็นการฝืนยิ้มกล่าวขึ้น ตอนนี้ท่านรู้แล้วสิว่าเราเชื่อฟังคำพูดท่านจริงหรือเปล่า ลิ้วหูหยินยิ้มกล่าวขึ้น
คนที่เชื่อฟังคำพูดก็ต้องมีประโยชน์
นางถามว่า
ท่านต้องการรู้หรือเปล่าว่าสองวันนี้เต็งพงอยู่ที่ใด
ต้องการรู้สิ
ตอนนี้มันกำลังท่องเที่ยวที่บึงไซโอ อยู่ในหอเหมยแดง
โอ้เต็งพงนี่รู้จักเลือกสถานที่ท่องเที่ยวนะ แล้วก็รู้จักเลือกที่พักด้วย บึงไซโออยู่ในเมืองฮั่งจิว มีทิวทัศน์งดงาม หอเหมยแดงปลูกสร้างอยู่ริมบึง เรียกค่าเช่าแพงอย่างมากเลย หลิวเยียกสงกล่าวต่อ ท่านย่อมรู้ว่าสองวันนี้ซ่งตงอยู่ที่ใด หลิวหูหยินถาม
ท่านอยากพบมันเหรอ
ต้องการพบมากเลยล่ะ
แล้วทำไมไม่บอกแต่แรก ตอนนี้ถ้าต้องการพบมัน เกรงว่าไม่ง่ายนะ
เพราะอะไรกันน่ะ
เนื่องเพราะข้าพเจ้าใช้มันไปยังสถานที่สุดแสนไกลแห่งหนึ่ง
แล้วที่แสนไกลเนี่ยคือที่ใดกันล่ะ
หอเหมยแดงริมบึงไซโอ
ลิ้วเยียกสงหัวเราะออกมาที่แท้ภรรยามันใช้ซ่งตงไปล่าสังหารเต็งพงแล้ว ลิ้วเยียกสงลิงโลดอย่างยิ่งกล่าวขึ้นว่า เราแม้เป็นคนเป็น แต่ในใจเรามีความคิดอย่างไรไม่ต้องให้เราบอกไปท่านเดาได้หมดเลย ลิ้วหูหยินใช้ฟันซี่เล็กๆขาวสะอาด ขบริมฝีปากที่แดงดุจผลท้อกล่าวขึ้นว่า
ท่านเป็นคนเป็นคนหนึ่งจริงๆ
ดวงตาของนางเปล่งประกายอีกครั้งประกายตาร้อนแรงดังเปลวไฟ เลี้ยวเยียกสงรีบสั่นศีรษะกล่าวขึ้นโอ้ยเราตายไปแล้ว แม้ตายไม่หมดสิ้นแต่อย่างมากก็เหลือครึ่งชีวิตเท่านั้นแหละนา จบบทที่แปดขอบคุณทุกท่านในการรับชมรับฟังครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งขอบคุณด้วยครับ